ลีลามันต้องเยอะขนาดนี้เลยเหรอลูกอ่ะ เดี๋ยวมันหล่นอ่ะวางดีๆ แทมแทมแทมเก่งมากเยี่ยม โอ้โห อันไหนนะ อันไหนนะ13โอ้โอ้ มองไม่เห็นนะลูก เยี่ยม โอ้บ้านรก โอ้เหลืออีกไม่กี่อันเองอะโฮ โอ้ ว้าว เยี่ยมอุ๊ย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอ้าวเลขหายไปไหนอันนึง หมดหรือยัง
หมดแล้ว
โอเคมาม่าหยุด4 นาที 41 วิ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง